สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวหนังสือนะครับ เงินมาง่ายๆนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เขียนไว้ดีมากนะครับ ขายมากกว่า 42,000 เล่มนะฮะซึ่งอะไรฮะดียังไงครับ รวมทุกอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ หาของขายที่ไหน ขายให้ใครและจะทำยังไงให้ขายดีนะครับ จากปกตินะฮะราคาเล่มนี้นะ 350 บาท แต่วันนี้ครับ ขายเพียง 265 บาทเท่านั้นนะครับ แถมฟรีอีบุ๊กอีกนะครับอีบุ๊กให้ไปฟรีๆในเล่มมี QR code ให้สแกนนะครับ แล้วก็มีคลิปการหาเงินออนไลน์ให้ฟรีนะครับ อีก 17 คลิปนะครับ รวมมูลค่าแล้วก็หมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวเชียว แต่วันนี้ครับ ขายเพียงในราคาเล่มละ 265 บาท 265 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีอีกต่างหากครับ รีบสั่งซื้อนะครับ ตามตะกร้าเหลืองที่ผมปักไว้นะครับ รีบซื้อก่อนที่ของจะหมดนะครับ สวัสดีครับ